สวัสดีค่ะ พบกับ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้ก็พบกับครูแมงนะคะ จะเอา เอ่อท่ายืดกล้ามเนื้อหรือแก้อาการตะคริวน่องมาฝาก อาการตะคริวน่องเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่เราใช้กล้ามเนื้อที่มันสมบุกสมบันหรือนานเกินไปนะคะ หรือสาเหตุอาจจะเกิดจากบางคนเนี่ยคือดื่มน้ำน้อยในแต่ละวันนะคะ คือเกิดอาการขาดน้ำหรือขาดเกลือแร่ มันจะเป็นจากคนที่อายุเยอะขึ้นนะคะ หรือผู้หญิงที่ท้องนะคะ เอ่อแล้วก็พวกนักกีฬาก็จะเป็นบ่อยที่เราจะเห็นว่านักกีฬาบางทีออกกำลังกายเสียเหงื่อมากๆ แล้วก็เอ่อจะเป็นตะคริวน่องนะคะ ถ้าคนที่อายุเยอะก็อาจจะเกิดตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาทำวิธีท่ายืดหรือท่าท่าดูแลตัวเองบำบัดตัวเองกันนะคะ ถ้าเวลาเราที่จะยืดนะคะกล้ามเนื้อก็คือถ้าเรานั่งเก้าอี้อยู่เนี่ยเราก็ยกยกขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วข้างที่เป็นนะคะให้ให้ขาตรงนะคะ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นเกร็งไว้เกร็งไว้แล้วก็นับสิบห้านะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ แล้วก็เอาลงนะคะ แล้วก็ทำอีกนะคะ แล้วก็นับเหมือนเดิมนะคะ นับสิบห้า หรือถ้าเราไม่ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ เราอยู่กับพื้นหรือเราอยู่บนที่นอนที่เวลาถ้าเราอาจจะเป็นนะคะ เราก็โดยการนั่งนั่งกับพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็งอขาเอาข้างข้างที่เป็นนะคะ เหยียดไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็โดยการ ดึงใช้มือดึงขาข้างนี้นะคะ แล้วก็นับ นับสิบถึงสิบห้านะคะ อันนี้เราก็ด้านนี้เราก็จะตึงน่องเราก็จะตึงนะคะ เท่ากับเรายืดกล้ามเนื้อน่องไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำแล้วก็ทำอีกนะคะ มือนี้กดเข่าไว้ก็ได้เพื่อไม่ให้เข่ายกขึ้นนะคะ นับสิบถึงสิบห้านะคะ หรือว่าถ้าถ้าเราเรายืนอยู่อะนะคะ แล้วเราเกิดปวดน่องหรือเป็นตะคริวที่น่องเราก็โดยใช้ท่านี้นะคะ โดยการถ้าถ้าเราเป็นข้างนี้นะคะ เราเรายื่นข้างที่ไม่ได้เป็นไปข้างหน้านะคะ แล้วก็งอขางอขาข้างที่อยู่ข้างหน้านะคะ งอขาอย่างนี้เรายันให้ให้ข้างที่เป็นนะคะ ตึงแล้วก็ไม่ยกส้นเท้านะคะ ยืดอย่างนี้ มันก็จะมีเราก็จะรู้สึกว่าข้างนี้น่องข้างนี้มันจะตึงนะคะ ตึง เท่ากับเรายืดยืดมันนะคะ เราก็ทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอีกนะคะ ลงอีกแบบนี้นะคะ ที่ทำเราสังเกตนะคะว่าเราจะไม่เปิดส้น ไม่เปิดส้นเท้านะคะ ขาเราก็จะตึงน่องก็จะตึงค่ะ ก็ทำไปแบบนี้นะคะ สามถึงห้ารอบนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ การทรงตัวไม่ดีหรือกลัวว่าจะล้มอะนะคะ หรือเราก็ไปหาผนังบ้านนะคะ หรือว่าต้นเสาอะไรก็ได้นะคะ อย่างนี้ผนัง แล้วก็ทำท่าเหมือนเหมือนเดิมเลย ก็คือยืดข้างที่เป็นเนี่ยนะคะ ไปข้างหลังนะคะ ขาข้างหน้างอ เราจะงอเข่าแล้วก็ยืดตัวแอนตัวไปนะคะ ให้ขาด้านหลัง ที่ข้างที่เป็นนะคะ ตึง เราไม่เปิดส้นนะคะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ขึ้น แล้วก็ทำอีก ทำอีกแบบนี้นะคะ ทำไป สามถึงห้ารอบนะคะ สำหรับท่ายืดแก้อาการตะคริวน่องวันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ กับทุกคน เอ่อ ถ้าดีก็ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูแมงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ